เรื่อง ผีป่า แดงกับเพื่อนๆเป็นนักนิยมไพร มีโอกาสก็มักจะชวนกันเข้าไปกางเต็นท์นอนกันอยู่ในป่า ก็สนุกสนานกันตามประสาของคนหนุ่มที่มีพื้นเพอยู่ในแถบที่มีป่าเขาลำเนาไพร แต่ก็เป็นพวกนักเดินป่าสมัครเล่น ไม่มีความเชี่ยวชาญมากมายเหมือนกับพวกรุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์มากๆ จึงมักจะเที่ยวกันแถวแถวชายป่าไม่เข้าไปลึกมากเพราะกลัวจะหลงเอาเดี๋ยวกลับออกมาไม่ถูก มีแค่ปืนแก๊ปไว้ยิงสัตว์เล็กๆเอามาทำเป็นกับแกล้มกินกับเหล้าก็พอแล้ว เป็นการท่องเที่ยวระยะสั้นแค่คืนหรือสองคืนเท่านั้นโดยเน้นความสะดวกและปลอดภัยเป็นหลัก วันนั้นในขณะที่แดงนั่งอยู่หน้าบ้านเห็นต๋องกับจุกเดินมาแต่ไกลหอบหิ้วข้าวของกันพรุงพรังก็เดาได้ว่าคงจะมาชวนเข้าป่ากันอีกแล้ว เหตุการณ์เป็นไปตามนั้น แดงขอตัวเข้าไปจัดเตรียมสิ่งของจำเป็นที่ต้องใช้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามคนก็ออกเดินทางกันทันที ทุกครั้งที่เข้าไปในป่าเพื่อนๆมักจะมาชวนแดงไปด้วยเสมอ เนื่องจากแดงมีรถจี๊ปเก่าๆอยู่คันหนึ่งที่พ่อไม่ใช้แล้วถึงสภาพจะเก่าบุโรทั่งแต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่บุกตะลุยไปได้ถึงไหนถึงกัน แต่ก็ไปกันเท่าที่รถจะไปได้จะให้เดินเท้าเข้าไปในป่าลึกๆอย่างพวกมืออาชีพก็ยังไม่กล้าหาญถึงขนาดนั้น เพราะฟังจากที่เขาเล่ากันมาแล้วดูมีอันตรายไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับตอนนี้แค่ได้นั่งกินเหล้ากันในบรรยากาศของป่าที่มีต้นไม้มีเสียงนกร้องก็มีความสุขแล้ว ในขณะที่ขับรถมาเกือบจนจะเข้าเขตป่าแดงมองเห็นพระหลวงพ่อทองที่ต๋องกับจุกห้อยคออยู่ก็ใจหายวาบนึกขึ้นได้ว่าของตัวเองถอดไว้ในห้องแล้วลืมหยิบเอามาด้วย จะกลับไปเอาก็จะเสียเวลาเดี๋ยวจะมืดค่ำ จึงปล่อยเลยตามเลย มาเที่ยวหลายครั้งแล้วคงจะไม่มีอะไร รถจิ๊บบูโรทั่งพาคนทั้งสามวิ่งขโยกขยเยกมาบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ จนหมดทางที่จะไปต่อได้ พิจารณาดูก็เห็นว่าเข้ามาลึกพอสมควรแล้วสภาพป่าบริเวณนี้ก็ดูร่มรื่นสวยงามดี จึงตัดสินใจกันว่าจะพักค้างคืนกันแถวนี้แหละ ทั้งสามคนช่วยกันขนของออกจากรถหาที่กางเต็นท์ซึ่งมีขนาดใหญ่ใช้สำหรับนอนรวมกัน กว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยก็เย็นพอดี ได้เวลาหุงหาอาหาร ซึ่งส่วนมากก็เป็นเสบียงที่เตรียมกันมาจากบ้านนั่นแหละ บรรยากาศในป่ามืดเร็ว และอากาศค่อนข้างเย็น ต๋องบอกให้จุกเดินไปเอาเหล้าที่รถมากินแก้หนาว การกินเหล้าในป่าก็ต้องเน้นความเรียบง่ายไม่ยุ่งยาก ตัดส่วนประกอบออกหมดทุกอย่าง เหลือแค่เหล้าในขวดกับแก้วเล็กๆคนละใบเท่านั้น เป็นเหล้าขาวที่ผสมกับน้ำแดง เทใส่แก้วก็กินได้เลย นับว่าสะดวกและเหมาะกับสถานการณ์ ทั้งสามคนนั่งคุยกันไปจิบเหล้ากันไปอย่างเพลิดเพลิน จนดึกดื่นน้ำค้างลงเริ่มหนาวและง่วงกันแล้วจึงพากันเข้านอน โดยทิ้งกองไฟเล็กๆไว้หน้าเต็นท์ ในขณะที่กำลังนอนหลับสบาย แดงก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอก หันมองต๋องกับจุกก็ยังนอนหลับอยู่ สักครู่เสียงนั้นก็หายไป แดงคิดว่าคงจะหูแว่วไปเอง จึงนอนหลับต่อ จนรุ่งเช้าเดินสำรวจตรวจตราดูรอบๆบริเวณ ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ หลังจากกินอาหารเช้ากันแล้ว ก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย ใครนอนไม่อิ่มก็นอนต่อ แดงถือปืนแก๊ปเดินออกไป บอกว่าจะไปหาอะไรมาเป็นกับแกล้มสำหรับเย็นนี้ แถวนั้นเป็นป่าที่ค่อนข้างเงียบ ไม่มีสัตว์ป่าให้เห็นเลย จะหานกหากระรอกสักตัวก็ยังไม่มี ในขณะที่แดงกำลังเดินอยู่นั้น ก็เห็นมีคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นผู้ชายวัยกลางคน ลักษณะเหมือนกับนายพรานหรือพวกหาของป่า แดงเดินเข้าไปหาเพื่อจะทักทาย แค่ละสายตาเพียงนิดเดียว ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว แดงรู้สึกแปลกใจ กวาดตามองไปทั่วก็ไม่เห็น ไม่รู้ไปทางไหน เร็วเหลือเกิน แดงเดินกลับไปที่เต็นท์ด้วยมือเปล่า ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ แต่ถ้ามีอะไรติดมือกลับไปสักตัวสองตัว นั่นแหละเป็นเรื่องไม่ปกติ คุยไปได้อีกหลายวัน แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะได้เตรียมอาหารกันมาจากบ้านแล้ว มากพอที่จะอยู่กันได้ โดยไม่ต้องพึ่งของป่า การล่าสัตว์เป็นเพียงสีสันของการเข้าป่าเท่านั้น ไม่ได้หวังผลอะไร คืนนั้น ในระหว่างที่นั่งจิบเหล้าคุยกัน แดงเล่าให้เพื่อนฟัง เรื่องที่ไปเจอคนเดินป่าเมื่อตอนกลางวัน ต๋องซึ่งมีประสบการณ์เที่ยวป่ามามากกว่าคนอื่น บอกว่าอยู่ในป่าอย่าไว้ใจใคร โดยเฉพาะคนแปลกหน้า เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ จุกนั่งฟังก็สงสัย ถามว่าไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไร ต๋องไม่ตอบ ยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม แล้วพูดตัดบท บอกว่าคืนนี้ให้นอนเร็วหน่อย พรุ่งนี้จะกลับกันแล้ว และคืนนั้นแดงก็ตื่นขึ้นมากลางดึกอีก และได้ยินเสียงเหมือนกับที่ได้ยินเมื่อคืนก่อน ด้วยความอยากรู้แดงจึงแอบดูว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่ ก็เห็นมีคนยืนอยู่ห่างออกไปอีกด้านหนึ่งของกองไฟ ใกล้ๆกับที่จอดรถอยู่ จำได้ว่าเป็นคนเดียวกับที่เห็นเมื่อตอนกลางวัน หรืออาจจะเป็นพวกหัวขโมย แดงเอื้อมมือหยิบไฟฉายต๋องกับจุกตื่นขึ้นมาเห็นพอดี แดงทำสัญญาณมือให้เงียบเอาไว้ กระซิบเบาๆบอกว่ามีคนอยู่ข้างนอก ต๋องหยิบปืนแก๊ปมาถือไว้ แล้วทั้งสามคนก็ออกมายืนอยู่ที่หน้าเต็นท์แดงฉายไฟไปตรงที่เห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ปรากฏว่าหายไปแล้ว เดินส่องไปทั่วบริเวณก็ไม่มีอะไรผิดปกติจึงกลับเข้าไปนอนต่อ ตอนสายของวันรุ่งขึ้นหลังจากกินข้าวกันแล้วทั้งสามคนก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวจะกลับ ในขณะที่กำลังจัดเก็บสิ่งของขึ้นรถ แดงก็เหลือบไปเห็นผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง มีคำถามเกิดขึ้นในใจมากมายต้องถามให้รู้เรื่องว่าเป็นใครมาจากไหนจึงได้มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ครั้นเดินไปเกือบจะถึงตัว ร่างนั้นก็หายไป แดงรู้สึกตกใจตัวเย็นวาบขนลุกซู่ไปทั้งตัว มีความรู้สึกแปลกๆยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ต๋องกับจุกเห็นเหตุการณ์ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าแดงเดินไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น จึงเดินตามไปและช่วยกันพยุงกลับมาที่รถ ต๋องเห็นว่าแดงมีอาการผิดปกติคงจะขับรถไม่ได้จึงรับหน้าที่ขับเอง เมื่อกลับมาถึงบ้านแดงก็ล้มป่วยนอนรักษาตัวอยู่หลายวันก็ไม่หายแถมมีอาการแปลกประหลาดขึ้นทุกวัน ไม่เหมือนกับแดงที่เคยเป็น เช่นพูดจาก้าวร้าวด่าว่าแม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองกินอาหารบ่อยและจำนวนมากเหมือนคนอดอยาก หรือบางทีก็กินอาหารสดๆดิบๆซึ่งทุกคนลงความเห็นกันว่านั่นไม่ใช่แดงอย่างแน่นอนจึงนำเรื่องไปปรึกษากับหลวงพ่อทองพระอาจารย์ที่แดงเคารพนับถือ หลวงพ่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็รู้ได้ทันทีว่าแดงถูกวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ในป่าสิงร่างออกมาด้วย จึงบอกให้พาแดงมาที่วัด และวันนั้นในระหว่างที่เดินเข้ามาถึงบริเวณวัด แดงมีอาการตื่นกลัวพยายามจะขัดขืนไม่ยอมเดินจนต้องช่วยกันฉุดลากบังคับถึงจะยอม หลวงพ่อทองเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้ายืนจ้องตาของแดงอย่างไม่กระพริบเหมือนกับจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับสิ่งที่แปลกปลอมที่อยู่ในร่างของแดง สักครู่ร่างนั้นก็มีท่าทีสงบลง หลวงพ่อบอกให้นั่งก็ทำตามอย่างว่าง่าย วันนั้นหลวงพ่อทองเสกน้ำมนต์อาบให้กับแดงหลายขันจนหนาวสั่นไปทั้งตัว บอกว่าเพื่อเป็นการขับไล่ผีป่าที่สิงอยู่ สักครู่ร่างนั้นก็ล้มลง นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น หลวงพ่อบอกว่าผีออกไปแล้วต๋องกับจุกจึงเข้าไปเขย่าตัวปลุกให้ตื่น แดงตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงงสงสัยและหันมองไปรอบๆถามว่าเกิดอะไรขึ้น มองหน้าต๋องกับจุกเหมือนกับจะทบทวนเหตุการณ์แล้วถามว่า เราอยู่กันในป่าไม่ใช่หรือ